ท่านผู้ชมครับ เพียงแค่เริ่มต้นได้ไม่นานนะครับ ธุรกิจนี้ก็เริ่มมีความหวังว่าจะสดใสแล้วล่ะครับ เพราะว่าทำงานเพียงไม่กี่วัน ก็สามารถที่มีคนสนใจเข้าร่วมทำธุรกิจด้วยหลายสิบคนเลยทีเดียว ต้องมาถามต่อครับว่าถ้าเกิดเราเริ่มต้นขยายงาน เดิมทีเราก็อยู่ในพื้นที่ในบ้านแถบแถบบ้านของเราแถวที่ทำงานของเรา ทีนี้ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยพี่รอดกับพี่จุ๋มมีการทำงานยังไงต่อครับ เพราะว่าถ้าเราเริ่มต้นเพียงเท่านี้มันอาจจะไม่เพียงพอสำหรับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่เราต้องการ
ผมก็ได้ศึกษาแผนการตลาด
ครับ
หลังจากคุณรัตดาเนี่ยนะครับได้บริโภคสินค้าส่วนหนึ่งแล้วก็แนะนำให้คนรอบข้าง
ครับ
ได้บริโภคสินค้าแล้วก็สิ่งที่มหัศจรรย์ยิ่งก็รุ่งเดือนนะครับผมมีค่าคอมจากบริษัทนะครับส่งมาให้นะครับถึงนะครับเดือนแรกนะครับ สี่พันหนึ่งร้อยสิบห้า บาทโอ้โหนะครับดีใจมากเลยนะครับบอกว่าเป้าหมายหรือจุดประสงค์ที่เราสองคนอยากจะมีรายได้
อืม ครับ
เป็นรายได้ที่สองเนี่ยนะครับเริ่มนะครับเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับ
ก็หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ตัดสินใจนะครับ ฟังการโทรศัพท์ทางไกลจากแม่ทีมจะมีการเปิดตัว ศูนย์ธุรกิจที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับโดยคุณหมอต้อยนะครับพร้อมกับคณะบริหารนะครับ
ครับ ครับ
วันนั้นนะครับผมก็ดีใจมากนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงเวลาแล้วก็นัดหมายเรื่องเวลากันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
อืม
คืนหนึ่งนะครับผมก็ตอนค่อนรุ่งนะครับผมกับคุณรัตดาก็ได้ลุกขึ้นนะครับแล้วก็ได้เตรียมตัวขับรถไปที่จังหวัดสุราษฎร์
ครับ
วันนั้นได้ไปเจอกับคุณหมอต้อย
ครับ
นะครับพร้อมกับผู้บริหารนะครับแล้วก็ในวันที่ผมเปิดใจอย่างมากมายมหาศาลวันนั้นก็คือคุณหมอต้อยได้พูดว่าวันนี้คุณหมอไม่ได้มาให้ พวกเราขายของ
ครับ
ครับแต่คุณหมอเนี่ยเปรียบเสมือนว่าวันนี้นะครับนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับพวกคุณนะครับโดยถ้าวันนี้ถ้าหมอนะครับเอาปลามาให้ท่านทานท่านก็ทานได้แค่มื้อเดียว
ครับ อืม
แต่คุณหมอว่าวันนี้ถ้าหมอเปรียบเสมือนว่าคุณหมอเอาวิธีการตกปลามาให้เนี่ยนะครับ
ครับ
คุณจะได้ทานตลอดนะครับ
ครับ
ผมสองคนปรึกษาหารือว่าคำพูดโดนใจ
ครับ
ที่คุณหมอพูดวันนั้นนะครับ
ครับ
ผมเลือกวิธีการตกปลา
ครับ
นะครับ แล้วความมหัศจรรย์เกิดขึ้น
ครับ
หลังจากเรากลับมาแล้วก็ร่วมกันขยายงานแล้วก็นำเสนอสินค้าในกลุ่มของผู้บริโภคนะครับอีกรุ่งเดือนหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
เดือนที่สองนะครับก็รายได้เกิดเป็นสองเท่า
จากเดิม สี่พัน กว่า
สี่พัน กว่า สี่พันหนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะครับ
ครับ
เดือนที่สองนะครับได้เป็นสองเท่าก็คือ เก้าพัน เก้าร้อยสิบสี่ บาท
เรียกว่าเฉียดหมื่นแหละ
ครับผม
นะครับเฉียดหมื่นเลยทีเดียว
ครับผม ครับ
เอาเพียงแค่สองเดือนเนี่ยรายได้เป็นไปตามเป้าที่เราวางเอาไว้แล้ว
ครับผม
ครับแล้วทีนี้พี่รอดกับพี่จุ๋มพอมีทีมงานเข้ามาเนี่ยเรามีวิธีโค้ชมีวิธีการดูแลยังไงต่อล่ะครับเพราะว่ารายได้ขนาดนี้แปลว่าทีมงานก็เริ่มเยอะขึ้นผู้บริโภคก็เริ่มมากขึ้นครับ
ครับผม ครับ
พี่รอดดูแลเขายังไงครับ
อ่า นะครับ หลังจากนั้นผมก็เห็นว่ารายได้โดนใจใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็ปรึกษากับคุณรัตดาว่าเอาล่ะนะครับ เดี๋ยวงานประชุมคราวหน้าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย ผมก็ขยายงานต่อ แล้วก็นัดแนะทีมงานนะครับ ที่สมัครแล้ว แล้วก็ยังไม่สมัครทีก็มีนะครับ
ครับ
ก็ชวนกันไปที่จังหวัดสุราษฎร์ วันนั้นผมเหมารถตู้ไปหนึ่งคันรถนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เลี้ยงทีมงานนะครับ อาหารหนึ่งมื้อนะครับ
อืม
แล้วก็ค่าใช้จ่ายรวมนั้นนะครับ คิดว่าไม่เกิน สองพัน บาท
ครับ
นะครับ แต่อาจารย์รู้ไหมครับว่าสิ่งที่ตอบรับมาหลังจากผมพาทีมงานไปประชุมแล้วนะครับ ในเดือนที่สามนะครับ ผมได้ถึง สิบ เท่า
สิบเท่า
สิบ เท่า จาก สี่พันหนึ่งร้อยสิบห้า บาท เป็น เก้าพันเก้าร้อยสิบสี่ บาท
อ่าแล้วจากเก้าพันเก้าร้อยสิบสี่ครับ
แล้วก็เดือนที่สามนะครับหลังจากผมดูแลทีมงานพาไปประชุมนะครับ พาไปพบกับผู้ประสบความสำเร็จที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผมมีรายได้ถึง สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมกับทองอีกหนึ่งบาท
โอ้
ร่วม สี่หมื่น นะครับในเดือน
พี่รอดนี่จำตัวเลขเป๊ะมาก
ที่สามเลยครับผม
ครับ
ครับผม
ในเดือนที่สามนี่รายได้เข้ามาแตะเกือบสี่หมื่นแล้วประมาณสี่หมื่นเนี่ยถ้ารวมทองด้วย
ครับ รวมทองหนึ่ง
ค่ะ
นะครับโอ้รายได้นะขณะนั้นทันทีที่ได้รับปั๊บสองคนมีการพูดคุยกันยังไงบ้างครับทีนี้
บาท
พี่ก็บอกพี่บุญรอดว่าเออเราต้องแบ่งกันดูแล
ครับ
ดูแลแล้วตอนนี้พี่ก็ดูแลฝ่ายกลุ่มผู้บริโภคอะค่ะ
ครับ
ที่เราได้ยอดมาเยอะๆนี่ก็มาจากการเอ่อดูแลผู้บริโภคค่ะ
อ่าครับ
เอ่อผู้บริโภคนี้พี่ก็ก่อนที่จะดูแลเขาแนะนำเขาพี่ก็ต้องเกิดการเรียนรู้ก่อนไปเรียนรู้ไปศึกษาเข้าโรงเรียน
ครับ
Giffarine ก่อนนะคะ
ครับ
เอ่อจากวารสารเส้นขอบฟ้าจากการประชุมประจำเดือนของบริษัทเอ่อเวลาเราขึ้นมาธุระอะไรที่กรุงเทพเนี่ยเราก็จะเข้าที่โรงแรมอินทรานะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีการจัดงาน walk หรืองานสัมมนาอะไรการอบรมการนวดหน้าแต่งหน้าเครื่องสำอาง
ครับ ครับ
อ่าเนี่ยพี่ก็จะขึ้นมาตลอดแล้วก็มาแนะนำดูแลเขาโดยการที่การที่จะมียอดทางธุรกิจจากการกลุ่มดูแลผู้บริโภคก็มาจากการที่เขาได้สัมผัส
ครับ
นะคะเช่นเราจะมีตัวอย่างแป้งจะมี tester นะคะที่บ้านจะมี
อืม
tester พวกลิปพวกแป้งเครื่องสำอางนี่จะมีหมด
ครับ
สินค้าบางอย่างที่มีราคาสูงๆบางครั้งพี่คิดว่ามันคงขายยากขายไม่ได้แต่เมื่อเรามีของให้เขาทดลองเช่นหมอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะราคา สามพันเก้าร้อย อย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเออราคาสูงนะแต่พอพี่มี
ครับ
tester ให้เขาได้ไปลองที่นอนสุขภาพเครื่องกรองน้ำอย่างเงี้ย
ครับ
ให้เขาได้ไปลองใช้ดูผลตอบรับกลับมาดีมากค่ะ
อืมครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ที่มีช่อง Giffarine ของเราเนี่ยค่ะเอ่อ
ที่มี Giffarine Channel เนี่ยครับเป็นไงครับ
อ่า Channel เนี่ยค่ะ ก็ดีมากอะค่ะสื่อนี้ส่งไปถึงบ้าน
ครับ
บ้านของผู้นำที่มีที่มีที่เปิดดูได้แล้วก็บ้านของสมาชิกนะคะบางครั้งเขาก็มาดูที่บ้านพี่ค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เอ่อคอลลาเจนเนี่ยค่ะพี่ก็จะให้มีการให้ชิมค่ะเปิดให้ชิมเปิดให้เขาชิมสักขวดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับที่น้องยุทธบอกว่าผสมกับกลูต้าใช่ไหมคะอร่อยมากอย่างเงี้ยก็ขายดีตอนนี้ก็ขายคู่กันแล้วก็ขายดีมาก
อืม ครับ ครับ ครับ
โดยการที่เราได้ให้เขาได้สัมผัสสินค้าได้ได้ได้ชิมน้ำทับทิมตอนนี้
ครับ
ทางใต้นะคะจะขายน้ำทับทิมดีมากแล้วก็คอลลาเจนแล้วก็กลูต้าเนี่ยจะขายดีมากขายเป็นเป็นเป็นเซตเซตอะค่ะสิบสิบแถมหนึ่งสิบแถมหนึ่งอะนะ
ครับ ครับ ครับ
เลยเลยทำให้ยอดธุรกิจกลุ่มผู้บริโภคนี่ดีมากอะค่ะ
ครับ
ส่วนผู้นำก็จะมอบให้พี่บุญรอดดูแลค่ะ
พี่บุญรอด อ่า ก็เรียกว่าเป็นการแบ่งหน้าที่ที่ลงตัวนะครับ เพราะว่าพี่จุ๋มเป็นสุภาพสตรี การพูดคุยเรื่องสุขภาพการพูดคุยเรื่องความสวยความงามเนี่ย
ค่ะ สุขภาพ
พูดง่ายๆ ถ้าเป็นภาษาพวกเราเรียกว่าผู้หญิงจะเจาะแจ๊ะเก่งกว่าผู้ชาย
ค่ะ
และเวลาพูดคุยเนี่ย ผู้หญิงเวลาเขาจะเล่าเนี่ย เขาจะพูดได้เป็นฉากฉากฉากเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเราดูแลผู้บริโภคซึ่งเป็นฐานใหญ่ของทีม ในขณะเดียวกันมีแต่ผู้บริโภคก็ไม่ได้ใช่ไหมครับพี่รอด
ค่ะ
ครับผม
พี่รอดก็ต้องสร้างคนขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่านักธุรกิจที่
ค่ะ
มีประสบการณ์มีความรู้มีความสามารถด้วย และพี่รอดมีวิธีการดูแลนักธุรกิจยังไงครับ
นะครับหลังจากนั้นหลังจากคุณรัตดาเนี่ยได้แนะนำให้กลุ่มผู้บริโภคนะครับมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นในเรื่องของผู้ผู้บริโภคแล้วก็มีรายได้เสริมมาหน่อยหนึ่งนะครับ
ครับ
ผมก็คิดอยู่เสมอว่าถ้าหากว่าเรามองแต่จุดนี้เพียงจุดเดียวคงไม่พอนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นผมก็มีแนวทางแล้วก็แผนงานนะครับขยายงานที่จังหวัดระนอง
ครับ
ภูเก็ตนะครับกระบี่
ครับ
นะครับในพังงาในพื้นที่
ครับ
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่พอจะไปได้นะครับแล้วก็วางแผนนะผมก็มีการเชิญคนเข้ามาร่วมประชุมนะครับเชิญคนมาเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกันนะครับและหลังจากนั้นนะครับทำอย่างไรให้เขามีความสนใจ
ครับ ครับ ครับ
ที่จะทำกิฟฟารีนที่เรากำลังทำอยู่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำอย่างไรให้เขามีความเข้าใจ
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ทำอย่างไรให้เขาได้ลงมือทำ
ครับ
แล้วก็ทำอย่างไรให้เขามีความสุขกับการทำงาน
ครับ
ก็เป็นการวางแผนที่ที่ผมทำชัดเจนมากนะครับจนมีวันนี้ครับผม
ครับ พอเราวางแผนปั๊บเนี่ย แล้วก็เริ่มต้นดูแลผู้บริโภคจากรายได้ที่เรามากจาก สี่พัน มา เก้าพัน มาเป็น สี่หมื่น เนี่ย การเติบโตทางธุรกิจของพี่รอดเนี่ย
ครับ
ทั้งในแง่ของตำแหน่งทางธุรกิจและรายได้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม
ช่วงที่ผ่านมา
ครับโดนใจเลยครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่ผมฟานหามาตลอด
ครับ
บอกว่านะฮะถ้าเราอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
ครับ
เราไม่เน้นการขายของอย่างเดียวหรือไม่แนะนำแค่กลุ่มบริโภคอย่างเดียว
อืม ครับ
นะครับผมเลยอาสาและก็คุยกับคุณรัตดาว่าเนี่ยต่อไปนี้เราต้องแบ่งเวลาแล้วล่ะนะครับ
ครับ
ว่าเราจะต้องมีงานบริหารด้วย
ครับ
หลังจากเราทำธุรกิจกิฟฟารีนมาร่วมเวลาสามปี
ครับ
ผมเริ่มต้นที่ปี ส องพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ครับ
นะครับ เราก็ยังทำงานเดิมอยู่
ครับ
นะครับ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ
ครับ
ผมกับคุณรัตดาก็ปรึกษากันว่า เอาล่ะนะ องค์กรเราก็โตแล้วล่ะนะครับ
อืม
งานเราก็ใหญ่ขึ้นนะครับ
ครับ
มีสมาชิกนะครับ ร่วมหลายพันคน
ครับ
นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผมถือเอาวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นวันเริ่มต้นชีวิตใหม่ของการเป็นนักธุรกิจอย่างเต็มตัว
ครับ
ผมได้ลาออกจากราชการ
ครับ
นะครับ
ก็ต้องบอกว่าเราได้ทำงานที่ตัวเองรักเหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็ต้องบอกว่าผมฟังพี่รอดพูดบอกว่าในใจตั้งใจจะเป็นผู้ให้
ครับผม
และก็เลยไปรับราชการครู
ค่ะ <chuckles>
แต่การออกมาก็ยังคงเป็นผู้ให้อยู่เพราะ
มันเป็นผู้ให้
ครับผม
การออกมาเป็นนักธุรกิจเครือข่ายนี่ไม่ได้หมายความว่าจะสอนคนไม่ได้
ใช่
และไม่ได้หมายความว่าจะให้ความรู้หรือให้ความสำเร็จกับคนไม่
ครับผม
อืม
ได้ พูดง่ายๆก็คือผู้ให้เป็นได้ตลอดแหละ
ได้
ไม่ว่าเราจะอยู่ในอาชีพใดก็ตาม
ได้นะครับ ครับผม
พี่รอดก็ตัดสินใจว่าเราแบ่ง เอ่องานกันดีกว่า และเมื่อธุรกิจมันเติบโตเนี่ยสงสัยเราจะต้องดูแลเขาให้ดี ต้องบอกท่านผู้ชมว่าหลายๆท่านเนี่ยฮะที่ตัดสินใจที่จะต้องออกจากงานประจำเนี่ยไม่ได้เพราะว่าไม่อยากทำงานประจำนะฮะแต่เป็นเพราะว่ามีคนที่เราไปสัญญาไว้ว่าเราจะดูแลเขา
ค่ะ อืม อืม ต้องดูแลเขา
เราจะสามารถเทรนเขาเนี่ยทีนี้เวลาในการดูแลคนเราไม่มากพอ
ครับ
ค่ะ
เราก็จำเป็นต้องทำตามคำมั่นสัญญาที่เราดูบอกว่าเราจะดูแลเขา
ผม ครับผม
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็ตัดสินใจมาออกมาทำธุรกิจกิฟฟารีนอย่างเต็มตัว
ครับผม
และหลังจากที่ตัดสินใจมาบริหารเครือข่ายอย่างเต็มตัวแล้วเนี่ยพี่รอดบริหารเวลาได้ดีขึ้นไหมฮะ
ครับ ก็ได้ดีขึ้นชัดเจนขึ้นนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับ ผมอยู่ที่ตำแหน่ง Paradise ซึ่งเป็นตำแหน่งที่แปดนะครับ
ครับ
ความชัดเจนในเรื่องของรายได้นะครับ เริ่ม เริ่มเกิดขึ้นอย่างมหาศาลแล้วนะครับแล้วก็หลังจากขึ้นตำแหน่งที่เก้าเป็นต้นไปนะครับ
ครับ
สมัยก่อนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ครับ
อาจจะมีเงินเดือนอีกก้อนหนึ่ง
ครับ
นะครับ ซึ่งมาชดเชยรายได้ที่ผมจะต้องเสียสละในช่วงนั้น
ครับ ครับ
ก็คือผมต้องเป็นเลขศูนย์ในระบบงานอีกงานหนึ่งแต่ผมมีความมั่นใจนะครับ
อืม
เพราะปรึกษากับคุณระดาแล้วก็ได้ปรึกษากับญาติญาติทุกฝ่าย
ครับ
ว่าผมโอเคกับงานนี้แล้วนะครับ
ครับ
ผมก็ตั้งใจเต็มที่ที่จะทำนี้นะครับ แล้วผมก็ให้คุณระดาอยู่กับระบบงานเดิมนะครับ เพียงคนเดียว
ครับพูดง่ายๆคือพี่รอดลาออกคนเดียวแต่พี่
นะครับ
ค่ะ
จุ๋มก็ยังคงรับราชการอยู่
ยังรับราชการอยู่ค่ะ
ครับผม
ครับ ก็เรียกว่าตอนนั้นชีวิตความเป็นอยู่ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปใน
อืม
ทิศทางที่ดีขึ้นครับท่านผู้ชมครับในช่วงหน้าเราจะมาคุยกันว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยทำธุรกิจมาเป็นสิบปีแล้วชีวิตครอบครัวของพี่รอดเป็นอย่างไรบ้างนะครับความสุขและความสำเร็จที่ได้รับหลังจากที่ตัดสินใจเริ่มต้นจากชุดสมัครเพียงห้าชุดวันนี้ส่งผลอะไรกับครอบครัวนี้บ้างช่วงหน้าเราจะมาคุยกันนะครับในช่วงนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนรายการของเรานั่นก็คือกิฟฟารีนเซรามายปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ
ครับผม